อาหารประเภทไหน ไม่ควรรับประทานขณะท้องว่าง สวัสดีค่ะ พบกับ likenee ที่นี่มีสาระดีๆ มาฝากกันค่ะ อาหารประเภทไหนที่ไม่ควรรับประทานในขณะที่ท้องว่าง อาจจะส่งผลเสียต่อสุขภาพได้ ไปรู้จักกันเลยค่ะ ข้อที่ 1 ไม่ดื่มเครื่องดื่มที่มีแอลกอฮอล์ เช่น เหล้า เบียร์ เป็นต้นค่ะ ถ้าดื่มเครื่องดื่มที่มีแอลกอฮอล์ในขณะที่ท้องว่าง จะดูดซึมเข้าสู่ร่างกายได้อย่างรวดเร็ว และทำให้น้ำตาลต่ำเป็นอันตรายต่อร่างกายได้นะคะ บางครั้งสามารถไปกระตุ้นกระเพาะอาหาร ทำให้เกิดโรคกระเพาะอาหารอักเสบ และเป็นแผลในกระเพาะอาหารได้นะคะ ข้อที่ 2 ไม่รับประทานอาหารรสเผ็ด อาหารมีรสเผ็ด ยิ่งเผ็ดยิ่งอร่อย เมื่อรับประทานอาหารรสเผ็ดมากๆ ในขณะท้องว่าง ส่งผลให้เกิดการระคายเคืองของกระเพาะอาหารได้ ทำให้มีกรดมากในกระเพาะอาหาร ทำให้เกิดแก๊สในกระเพาะอาหาร มีอาการแสบร้อนท้อง จุกเสียด ท้องอืด ท้องเฟ้อ และเมื่อรับประทานอาหารรสเผ็ด เป็นระยะเวลานานๆ จะเป็นการทำร้ายกระเพาะอาหารทางอ้อมอีกด้วยนะคะ ข้อที่ 3 ไม่รับประทานผลไม้ที่มีรสเปรี้ยว เช่น ส้ม และมะนาว เป็นต้นค่ะ เมื่อรับประทานขณะท้องว่าง จะทำให้เกิดการระคายเคืองในกระเพาะอาหารได้ แต่ถ้าหากจะรับประทานตอนท้องว่างจริงๆ รับประทานก่อนรับประทานอาหาร ควรรับประทานแค่ 2-3 ชิ้นเล็กๆ ก็พอนะคะ เพื่อสุขภาพที่แข็งแรง ทำได้ง่ายๆ แค่ปรับเปลี่ยนพฤติกรรมการรับประทานนะคะ ด้วยรักและห่วงใย ขอให้ทุกคนมีสุขภาพดี และอย่าลืมรับประทานอาหารให้ครบ 5 หมู่ ออกกำลังกายเป็นประจำ และพักผ่อนให้เพียงพอ สุดท้ายนี้ฝากกดติดตาม กดแชร์ กดไลค์ด้วยนะคะ แล้วพบกันใหม่ในคลิปต่อไป likenee.com ขอขอบคุณค่ะ